ฮอนด้าและนิสสันผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ประกาศแผนการร่วมมือกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ฮอนด้าและนิสสันได้ตกลงอย่างเป็นทางการที่จะหารือเกี่ยวกับการควบรวมกิจการปัจจุบันโลกกำลังก้าวไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็วและเชื่อว่านี่คืออนาคต แต่ในทางกลับกันฮอนด้ากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เบื้องหลัง ซึ่งแม้แต่จีนและ ElonMusk ก็ยังไม่รู้ ฮอนด้าได้สร้างเครื่องยนต์ที่จะเขย่าตลาดรถยนต์ทั้งตลาด ในขณะที่ทุกคนกำลังไล่ล่ารถยนต์ไฟฟ้าฮอนด้ากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สร้างสัตว์ร้ายที่อาจเปลี่ยนโฉมวงการไปตลอดกาล CEO ของพวกเขากล่าวว่านี่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่จะเขย่าวงการรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฮอนด้าผลิตเครื่องยนต์ที่ไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องชาร์จ แถมยังดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอีก ฟังดูดีใช่ไหม อดทนรอหน่อย เพราะนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนอันน่าทึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของรถยนต์ไปอย่างสิ้นเชิง ติดตามช่องของเราไว้แล้ว คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยี ก่อนที่เราจะเจาะลึกว่า Honda พลิกโฉมโลกยานยนต์ไฟฟ้าและ EV ได้อย่างไร เรามาย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับผู้ก่อตั้งโซอิชิโร่ฮอนด้ากัน ก่อนลืมชุดสูทหรูหราหรือห้องทำงานมุมห้องไปได้เลย โซอิจิโร่เป็นนักฝันที่ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองมักจะเปื้อนจานบีและชอบซ่อมแซมเครื่องจักรอยู่เสมอพ่อของเขาเกิดในปี 1906 เขาเป็นช่างตีเหล็กเขาจึงเติบโตมาท่ามกลางเครื่องมือต่างๆ ซ่อมจักรยานยนต์และเล่นกับเครื่องยนต์ ความเร็วคือสิ่งที่เขาชื่นชอบ และเขามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า เขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ได้ แต่เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยรถยนต์ หรือมอเตอร์ไซค์หรูหราอะไรหรอกเปล่าเลยงานแรกของเขาคือการผลิตแหวนลูกสูบชิ้นส่วนเครื่องยนต์เล็กๆที่คุณแทบจะไม่สังเกตเห็นในปี 1937 เขาก่อตั้งบริษัทเล็กๆ ชื่อโทไคเซคิเพื่อจัดหาอะไหล่ให้กับโตโยต้าชีวิตไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนัก และทุกอย่างก็ยากลำบากสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดขึ้น โรงงานของเขาถูกระเบิดและเขาต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ต้นแต่ที่เจ๋งคือโซอิจิโร่ไม่ได้ยอมแพ้ หลังสงครามญี่ปุ่นกลายเป็นเมืองที่วุ่นวายก๊าซหายากผู้คน จึงต้องการแค่การเดินทางแบบประหยัดในปี 1946 โซอิจิโร่จึงได้ฉลาดขึ้น เขานำเครื่องยนต์เก่าๆของทหารมาติดตั้งบนจักรยานและแล้ว รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคันแรกก็ถือกำเนิดขึ้น แม้จะดูโทรมแต่ก็ใช้งานได้ดี 2 ปีต่อมาในปี 1948 เขาได้เปิดตัวบริษัทฮอนด้ามอเตอร์อย่างเป็นทางการ จากมอเตอร์ไซค์ติดเครื่องยนต์ที่โทรมๆคันนั้นฮอนด้าทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับจรวด ในไม่ช้ามอเตอร์ไซค์ของพวกเขาก็ไม่ได้แค่วิ่งทะยาน แต่กลับครองความยิ่งใหญ่ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเริ่มคว้าชัยชนะในการแข่งขัน และทำลายสถิติต่างๆ พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าญี่ปุ่นสามารถสร้างมอเตอร์ไซค์ที่แข็งแกร่ง และเร็วเทียบเท่ารถจากฝั่งตะวันตกได้ จากนั้นก็มาถึงรถยนต์ฮอนด้าไม่ได้แค่ติดล้อเข้ากับกล่องแต่พวกเขาสร้างเครื่องยนต์ที่คำรามอย่างมีชีวิตชีวาใช้งานง่ายรวดเร็วและเชื่อถือได้ การขับรถฮอนด้าไม่ใช่แค่การไปที่ไหนสักแห่ง แต่คือการได้สัมผัสความสนุกระหว่างทางชื่อของฮอนด้ากลายเป็นตำนานปัจจุบัน พวกเขาผลิตเครื่องยนต์มากกว่าใครในโลก ถ้ามันมีเครื่องยนต์จักรยานยนต์รถยนต์เครื่องบินเจ็ตหรือแม้แต่นักแข่งฟอร์มูล่าวัน โอกาสที่ฮอนด้าจะอยู่เบื้องหลังก็มีสูง จากคนมือมันๆสู่มหาอำนาจระดับโลกนั่นแหละคือเรื่องราวของ Honda Honda เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทุกปีพวกเขาขายรถยนต์ได้มากกว่า 4 ล้านคัน ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 7 ของโลก แต่ไม่ใช่แค่เรื่องการสะสมจำนวนเท่านั้น Honda มีพรสวรรค์ในการสร้างรถยนต์ที่น่าเชื่อถือ และอัดแน่นไปด้วยไอเดียสุดล้ำ ในขณะเดียวกันก็รักษาความชาญฉลาด และราบรื่นไว้ได้ยกตัวอย่างเช่น Honda Accord เปรียบเสมือนดาวเด่นแห่งวงการรถยนต์ ทุกคนรู้ว่ามันเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดแค่ครึ่งแรกของปี 2017 Honda ขาย Accord ได้มากกว่า 161,000 คันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ผู้คนต่างซื้อรถ Honda เพราะเป็นรถที่คุณวางใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ครั้งแรกหรือครั้งที่ 5 ที่จอดไว้ในโรงรถ แต่ Honda ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การสร้างรถยนต์ที่ไม่หยุดนิ่ง พวกเขามองไปสู่อนาคตและก้าวล้ำนำหน้าอยู่เสมอ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1970 พวกเขาคิดค้นเครื่องยนต์ CVCC ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พลิกโฉมวงการรถยนต์อย่างสิ้นเชิง และสามารถผ่านกฎการปล่อยมลพิษ อันเข้มงวดของสหรัฐอเมริกาได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบ VTEC ที่ทำให้เครื่องยนต์ขนาดเล็กคำรามได้ดุดันเหมือนเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ Honda มุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดอยู่เสมอ พวกเขายังเป็นหนึ่งในบริษัทแรก ๆ ที่เปิดตัวรถยนต์ไฮบริดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็ยังคงน่าตื่นเต้น และตอนนี้พวกเขากำลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมามันไม่ใช่ไฮบริด มันไม่ได้เป็นไฟฟ้าเต็มตัวด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่ใหม่มาก Honda เชื่อว่าเครื่องยนต์ยังไม่เสร็จ พวกเขาแค่ต้องการวิวัฒนาการเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ช่วงเวลาดีๆดำเนินต่อไป Honda มีไอเดียใหม่ สุดล้ำ แถมยังมีชื่ออีกด้วยไฮโดรเจน ใช่แล้วไฮโดรเจนตอนนี้ Honda เป็นแชมป์ในการสร้างเครื่องยนต์สุดเจ๋งแล้วจะยุ่งกับอะไรอย่างไฮโดรเจนไปทำไมทำไมไม่ลองกระโดดขึ้นรถพลังงานไฟฟ้า EV ที่กำลังครองโลกดูล่ะแล้ว การตัดสินใจอันกล้าหาญเพียงครั้งเดียวของบอสใหญ่ของ Honda จะพลิกโฉมวงการ EV ได้อย่างไร เพราะทั้งหมดนี้มันมาจากคำคำเดียว ไฮโดรเจนและมันอาจเป็นแค่เรื่องพลิกผัน ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนรถยนต์ไฟฟ้าเคยฟังดูคล้ายหนังไซไฟ ไม่มีน้ำมัน เครื่องยนต์ไม่คำราม แค่เสียบปลั๊กแล้วขับได้เลย บ้าไปแล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้มันอยู่ทุกที่แล้วรถ Tesla กำลังพุ่งทะยานไปตามทางหลวง ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดยักษ์ย้าย แถมยังชาร์จแบตไปพลางจิบกาแฟไปพลางได้อีก ด้วยอนาคตแห่งรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้คืบคลานเข้ามาเฉยๆ มันเหมือนฟ้าผ่าลงมารัฐบาลต่างๆ เข้ามาแทรกแซงอย่างดุเดือด พวกเขาเริ่มแจกสิทธิประโยชน์ทางภาษีโบนัสเงินสด และของแถมสารพัดเพื่อให้ผู้คนเลิกใช้รถกินน้ำมัน บางประเทศถึงกับบอกว่าอีก 10 หรือ 15 ปีรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน และดีเซลก็จะหมดไป โดนแบนไปแล้วรถยนต์ไฟฟ้าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากทั่วโลกที่พยายามแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทันใดนั้นการใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ใช่แค่เทรนด์ใหม่ แต่มันกลายเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนกำลังไล่ตามแล้วรถยนต์ไฟฟ้าล่ะ พวกมันพัฒนาขึ้นแล้ว แบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้นชาร์จเร็วขึ้น และเมื่อผู้คนหยุดหัวเราะกับไอเดียรถเงียบๆพวกเขาก็เริ่มต่อแถวซื้อกัน ทุกวันนี้บริษัทรถยนต์ทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดฮุนไดหรืออะไรก็ตามต่างก็กำลังเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราวกับเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดตัวรถยนต์ไฟฟ้า หรือ EV มักได้รับการยกย่องว่าเป็นก้าวที่เงียบเชียบ และแวววาวสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก มาวิเคราะห์กันก่อนก่อนอื่นแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้งานได้ตลอดไป มันเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่ถ้าอัดแน่นไปด้วยวัสดุหายากอย่างโคบอลต์และลิเธียม ซึ่งหาได้ยากยิ่งนัก การขุดเหมืองอาจทำให้โลกพังพินาศได้ลองนึกถึงภูมิประเทศที่ถูกทำลาย และน้ำที่ปนเปื้อนดูสิแล้ว พอแบตเตอรี่หมด การกำจัดมันทิ้งก็น่าปวดหัวจริงๆ เรายังคิดไม่ครบเลยแล้วก็มีชาร์จแบตด้วยมันไม่เหมือนกับเติมน้ำมันเต็มถังใน 5 นาทีหรอก อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงโดยเฉพาะถ้าคุณติดอยู่ที่ไหนสักแห่ง โดยไม่มีที่ชาร์จเร็วและถึงแม้จะชาร์จเต็มแล้ว ก็ยังมีข้อกังวลกวนใจอยู่ว่าจะถึงบ้านไหม ความเครียดนั้นไม่จางหายไปโดยเฉพาะการขับรถทางไกล ที่มีสถานีชาร์จและอยู่ห่างไกลกัน เงินเป็นอีกเรื่องที่ต้องใส่ใจรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ราคาถูกแม้ จะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลบ้างก็ตาม และถึงแม้การเสียบปลั๊กอาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ในปัจจุบัน แต่ลองนึกภาพว่าทุกคนทำพร้อมกันได้ ค่าไฟอาจพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วใช่แล้วรถ EV ดูเหมือนจะเป็นรถในฝันเลยแต่ลองเจาะลึกลงไปอีกหน่อย คุณจะเห็นจุดบกพร่อง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนจากแก๊สเป็นไฟฟ้าเท่านั้น แต่มันคือการค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่สะอาดอย่างแท้จริง และใช้ได้กับทุกคน โดยไม่ต้องเสียเวลาไปเปล่าๆ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังแห่กันมาสู่กระแสรถยนต์ไฟฟ้าฮอนด้ากลับเบรกแนวคิดนี้ และหันเหความสนใจไป พวกเขากำลังหลบเลี่ยงการรอคอยการชาร์จที่ยาวนานกองขยะแบตเตอรี่ และการตามล่าหาโลหะหายากจากดินแดนอันไกลโพ้นแล้วแผนของพวกเขาคืออะไร มันไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้า มันไม่ใช่รถกินน้ำมันธรรมดาทั่วไป แต่เป็นรถที่ชาญฉลาดขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่เบาที่สุดในจักรวาลเมื่อคุณใช้มันคุณจะได้แค่น้ำเท่านั้น ไม่มีควันพิษ ไม่มีคราบสกปรกมีแต่น้ำเปล่า ฮอนด้าวางเดิมพันไว้สูงว่าไฮโดรเจนอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงสำหรับรถสะอาด และนี่คือส่วนที่น่าสนใจพวกเขาไม่ใช่มือใหม่ในเรื่องนี้ พวกเขาได้ทดลองกับไฮโดรเจนมาสักพักแล้ว และพร้อมลุยแล้วย้อนกลับไปในปี 2015 Honda ได้เปิดตัวรถยนต์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังซูมออกมาจากหนังไซไฟมันไม่ใช่รถกินน้ำมันแบบทั่วๆไปแถม ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย พบกับ Honda Clarity Fuel Cell รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงานโตเกียวมอเตอร์ นับเป็นรถยนต์ไฮโดรเจนคันแรกของญี่ปุ่น ที่คุณสามารถซื้อได้จริง และไม่ได้ดูล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว มันก็ขับได้เหมือนกัน Honda ไม่ได้แค่ยัดเครื่องยนต์ใหม่ เข้าไปในรถรุ่นเก่า พวกเขาสร้าง Clarity ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ใช้ไฮโดรเจน ภายในห้องโดยสารมีเทคโนโลยี Webflow สุดเจ๋งที่ส่งไฮโดรเจนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นให้กำลังมากขึ้น โดยไม่สูญเสียแม้แต่หยดเดียว เซลล์เชื้อเพลิงมีขนาดเล็กแต่ทรงพลังอัดแน่นอยู่ในจุดที่เหมาะสม ให้พลังมากกว่าที่ Honda เคยคิดค้นมาทั้งหมด ผลตอบแทนที่ได้คืออะไร รถสะอาดหมดจดวิ่งได้ไกลถึง 360 ไมล์ต่อถังเต็ม สมัยนั้นรถคันนี้เหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ประหยัดน้ำมันได้ถึง 88 ไมล์ต่อแกลลอน เหลือเพียงไอน้ำเล็กน้อยเงียบนุ่มนวลและกว้างขวาง Clarity ดูเหมือนจะใครหัดสู่การขับขี่ที่นุ่มนวล แต่นั่นแหละที่ล้อหลุดแม้จะมีลูกเล่นสุดล้ำมากมาย แต่ Clarity ก็ไม่ได้ทะยานอย่างที่ Honda หวังไว้ตัวรถเองก็แข็งแกร่งแต่โลกภายนอกยังไม่พร้อม สถานีเติมไฮโดรเจนหายากเว้นแต่คุณจะอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนีย หรืออยู่ไม่กี่ที่ในญี่ปุ่น โชคดีในการหาที่เติมน้ำมันนะทริปขับรถเที่ยว เครียดจังคนไม่ซื้อรถแล้วปล่อยให้รถติดสงสัยทั้งต่อไปอยู่ไหนหรอกแล้ว ก็มีบรรยากาศแบบนั้นด้วย ไฮโดรเจนฟังดูซับซ้อนบางทีก็น่ากลัวนิดหน่อย แต่รถยนต์ไฟฟ้าล่ะ ง่ายนิดเดียว เสียบปลั๊กชาร์จแล้วออกเดินทางได้เลยรถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นประเด็นร้อน มีทั้งคนดังขับรถรัฐบาลออกมาตรการจูงใจ และสถานีชาร์จ ก็ผุดขึ้นทั่วทุกแห่งรถยนต์ไฮโดรเจนอย่าง Clarity พวกเขาไม่ได้รับความรักแบบเดียวกัน ไม่มีการลดหย่อนภาษีมากมาย ไม่มีกระแสตอบรับใดๆ ไม่มีการทดลองขับที่ง่ายเลยแม้จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมแต่ Clarity ก็ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งด้านความนิยมได้ฮอนด้าจึงยุติการผลิต Clarity รวมถึงรุ่นไฟฟ้า และปลั๊กอินไฮบริดในปี 2021 แต่อย่าเพิ่งตัดไฮโดรเจนออกไปก่อนเรื่องราว ยังไม่จบฮอนด้าไม่ได้แค่เดินออกจาก Clarity ไปแบบยักไหล่พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าบทเรียนสำคัญคือรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนใช้งานได้จริงปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยี โลกยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับมัน ดังนั้นฮอนด้าจึงตัดสินใจอย่างชาญฉลาด พวกเขาถอยออกมาเฝ้าจับตาดูกระแสความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้า และปล่อยให้มันดำเนินไปในแบบของมัน ระหว่างนั้นพวกเขาก็ค่อยๆซ่อมแซมไฮโดรเจนอย่างเงียบๆไม่มีทางยอมแพ้หรอก ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว แถมยังพาเพื่อนมาด้วย General Motors พวกเขาร่วมกันรังสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาเก่าๆของ Clarity ไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่ไกลขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้น และการขับขี่ที่ผู้คนคุ้นเคยและชื่นชอบอยู่แล้ว ขอแนะนำ Control V รถ SUV พลังไฮโดรเจน ไม่ใช่แค่การปรับแต่งเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการกลับมาอย่างเต็มรูปแบบที่อาจสร้างความสั่นสะเทือนให้กับโลกของรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งที่บรรจุอยู่ภายใน Control V Generation ใหม่นี้ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ใหม่เอี่ยม แต่มันคือความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ ต่อกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งต่างๆกำลังจะเริ่มน่าสนใจ Honda สร้างความฮือฮาด้วยกลยุทธ์ที่กล้าหาญและชาญฉลาดเปิดตัว Control V รถ SUV พลังไฮโดรเจน หลังจากเรียนรู้จากรุ่น Clarity รุ่นก่อนหน้าอย่างมากมาย Honda จึงกลับมาสู่วงการพลังงานไฮโดรเจนอีกครั้ง ด้วยรถยนต์ที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้น และให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV ของ Honda ที่เรารู้จักและชื่นชอบ ครั้งนี้พวกเขาร่วมมือกับ General Motors เพื่อสร้างรถยนต์ที่แก้ปัญหาในอดีต และสร้างความคุ้มค่าให้กับรถยนต์ไฟฟ้าอย่างมาก เมื่อมองแวบแรก Control V Hydrogen SUV ดูเหมือนรถ Honda สำหรับครอบครัวทั่วไป แต่อย่าหลงเชื่อไปละ ใต้ท้องรถเป็นรถสายพันธุ์ใหม่ แทนที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หรือแบตเตอรี่แบบปลั๊กอิน SUV คันนี้ใช้ไฮโดรเจนล้วนๆเจ๋งสุดๆไปเลย ด้านหลังมีถังไฮโดรเจนแรงดันสูงอัจฉริยะ2ถัง กระทัดรัดประหยัดและปลอดภัย ใต้เบาะนั่งมีชุดจ่ายไฟอัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่น สมดุล ทั้งความเร็วและความปลอดภัยอย่างมืออาชีพนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ Control V คันนี้ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟระบบเซลล์เชื้อเพลิงทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ เปลี่ยนไฮโดรเจนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ทุกที่ไฮโดรเจน และออกซิเจนทำงานร่วมกันในกระบวนการที่สะอาดและควบคุมได้เพื่อสร้างพลังงานได้ทันที สิ่งเดียวที่มันทิ้งไว้ ไอน้ำบริสุทธิ์สะอาดพอที่จะจิบได้ แล้วมันหมายความว่าอย่างไรสำหรับคุณ อิสระและสะดวกสบายการเติมน้ำมันใช้เวลาเพียง 3-5 นาทีเร็วพอๆกับการเติมน้ำมันเต็มถัง เมื่อน้ำมันเต็มถัง Control V รถ SUV พลังไฮโดรเจน ก็สามารถไปได้ไกลเทียบเท่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่ง คุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดระหว่างการผจญภัย นับเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป ที่ต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลนุ่มนวลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Honda Control V รถ SUV พลังไฮโดรเจน มากกว่าแค่รถยนต์ Control V รถ SUV พลังไฮโดรเจนของ Honda ไม่ได้มีแค่การพาคุณจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ที่จะทำให้มันกลายเป็นรถที่พลิกโฉมวงการอย่างสิ้นเชิงหนึ่งในเคล็ดลับสุดเจ๋ง มันสามารถแบ่งปันพลังของมันได้ ลองนึกภาพว่ามีเครื่องปั่นไฟสำรองติดล้อถ้าพายุทำให้ไฟดับ Control V จะทำให้บ้านของคุณคึกคัก และชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา มันคือเส้นชีวิตเมื่อทุกอย่างพลิกผัน แต่อย่ากังวลไปเลย Honda ไม่ได้ละทิ้งความสะดวกสบาย เพื่อเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งหมดนี้ Control V ยังคงมีกลิ่นไอ Honda คลาสสิกที่ใครๆ ก็หลงรักโฉบเฉี่ยวกว้างขวางและเหมาะสำหรับครอบครัว ระบบไฮโดรเจนถูกซ่อนไว้อย่างชาญฉลาด ช่วยให้คุณได้พลังงาน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเปลืองพื้นที่เก็บอาหารหรืออุปกรณ์ฟุตบอล มันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ถูกบังคับเหมือนกับว่าเทคโนโลยีขั้นสูงนั้นถูกสร้างมาเพื่อให้มีอยู่แล้ว Honda ก็กำลังวางแผนอย่างชาญฉลาดในการเปิดตัวเช่นกันโดยเริ่มต้นที่แคลิฟอร์เนียและญี่ปุ่น ซึ่งมีสถานีไฮโดรเจนเปิดให้บริการแล้ว ด้วยวิธีนี้ผู้ขับขี่จึงสามารถออกเดินทางได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะเติมน้ำมันที่ไหน เมื่อมีสถานีบริการเพิ่มขึ้น Control V ก็จะขยายไปยังจุดเติมน้ำมันแห่งใหม่ Honda ไม่ได้เร่งรีบ พวกเขากำลังสร้างสิ่งที่จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แผนการอันเงียบงันและชาญฉลาดนี้อาจพลิกโฉมทุกอย่างได้ไม่ต้องโฆษณาเกินจริงแค่มีกลยุทธ์ที่หนักแน่น และพันธมิตรที่เหมาะสม นั่นคือสิ่งที่ทำให้ SUV คันนี้กลายเป็นภัยคุกคามอย่างแนบเนียนต่อโลกยานยนต์ไฟฟ้า ขณะที่หลายบริษัทกำลังเร่งพัฒนาระบบชาร์จที่เร็วขึ้น และแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นแต่ Honda กลับมอบการเติมน้ำมันได้ทันทีขับขี่ได้ไกล และมลพิษเป็นศูนย์ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่คุ้นเคย และเชื่อถือได้ และนี่คือความคิดที่ยิ่งใหญ่ ถ้า Control V Hydrogen ตอนนี้มันเจ๋งขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Honda นำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับรถทุกรุ่น หลายปีที่ผ่านมารถยนต์ไฮโดรเจนอย่าง Clarity ของ Honda ต้องเจอปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งนั่นคือไม่มีที่เติมน้ำมันเพียงพอ เทคโนโลยีนั้นยอดเยี่ยมสะอาดมีประสิทธิภาพ และพร้อมใช้งานแต่หากไม่มีสถานีบริการน้ำมัน ผู้ขับขี่ก็ติดขัดความผิดพลาดนั้น แทบจะทำให้ความฝัน เรื่องไฮโดรเจนทั้งหมดต้องหยุดชะงักลง แต่รู้ไหม สถานการณ์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สถานีไฮโดรเจนกำลังผุดขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกา โดยรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นผู้นำในเรื่องนี้รัฐอื่นๆกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด และพร้อมที่จะทำตาม ญี่ปุ่นทุ่มทุนพัฒนาไฮโดรเจน จนกลายเป็นส่วนสำคัญในแผนพลังงานเยอรมนีกำลังสร้างสถานีเพื่อขับเคลื่อนรถบรรทุกขนาดใหญ่และจีน ตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังทุ่มเงินหลายพันล้าน เพื่อพัฒนาไฮโดรเจน เพื่อเติมเชื้อเพลิงให้กับรถโดยสารรถแท็กซี่ และอื่นๆ อีกมากมายนี่ไม่ใช่แค่พูดเล่นๆ มันกำลังเกิดขึ้นรัฐบาลไม่ได้แค่ทดสอบไฮโดรเจนอีกต่อไปแล้ว พวกเขากำลังเดิมพันอย่างหนักกับมัน ทำไมน่าเหรอ ไม่เพียงแต่สะอาดเป็นพิเศษสำหรับรถยนต์เท่านั้นแต่ยังเหมาะสำหรับรถบรรทุกรถโดยสาร และระบบขนส่งมวลชนที่ต้องบรรทุกของหนัก ในระยะทางไกลอีกด้วย ไฮโดรเจนเติมเชื้อเพลิงได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้น และไม่ต้องรอที่ชาร์จให้ว่างนี่คือจุดเด่นที่น่าสนใจ รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ได้รับความนิยมอย่างมาก แต่ระบบของพวกมันเริ่มมีปัญหาระบบไฟฟ้ากำลังประสบปัญหาในการรองรับ และบางครั้งผู้คนก็ถูกบอกให้ไม่ต้องชาร์จในช่วงเวลาเร่งด่วน เราต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้น แต่กลับสร้างมันขึ้นมาได้ไม่เร็วพอ ยิ่งไปกว่านั้นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ายังต้องพึ่งพาโลหะหายากอย่างลิเธียมและโคบอลต์ซึ่งขุดได้ยากมีราคาแพงเวอร์ และไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อขุดขึ้นมาด้วยปัญหาการขาดแคลน อุปทานปัญหาการรีไซเคิลและต้นทุนที่สูงขึ้น ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนแต่ก่อน ซึ่งแตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าตรงที่มันไม่ทำให้ระบบไฟฟ้าเกินกำลังหรือต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการชาร์จ แถมยังข้ามโลหะหายากที่หาได้ยาก ซึ่งแบตเตอรี่ต้องใช้นี่แหละคือส่วนที่เจ๋งที่สุดคุณสามารถผลิตไฮโดรเจนจากน้ำได้ โดยใช้แสงอาทิตย์หรือพลังงานลม สิ่งที่เรียกว่าไฮโดรเจนสีเขียว ลองนึกภาพดูสิว่าถ้ารถของคุณวิ่ง โดยใช้แค่น้ำกับแสงแดดก็ไม่สร้างมลพิษ ไม่สร้างความเครียดให้กับระบบไฟฟ้า และไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ไฮโดรเจนไม่ได้มาแย่งชิงความสนใจจากยานยนต์ไฟฟ้า แต่มันกำลังสร้างเส้นทางของตัวเองมันสมบูรณ์แบบสำหรับยานพาหนะต่างๆ เช่นรถบรรทุกขนส่งระยะไกลรถประจำทางในเมือง หรือแม้แต่การจ่ายพลังงานในพื้นที่ห่างไกล ที่เครื่องชาร์จไฟฟ้าไม่สามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องการเลือกผู้ชนะไฮโดรเจนกำลังทำในสิ่งที่รถยนต์ไฟฟ้าทำไม่ได้โลกกำลังจับตามอง และสถานีเติมน้ำมันก็ปรากฏขึ้นในที่สุด Honda มาตรงเวลาด้วย CRV รถ SUV พลังไฮโดรเจน ออกสู่ท้องถนนทันทีที่โครงสร้างพื้นฐาน พร้อมอนาคต ไม่ใช่ความฝัน อันไกลโพ้นอีกต่อไปมาถึงแล้ว และถนนก็เปิดทำการแล้ว แต่ Honda ไม่ได้หยุดอยู่แค่ปั๊มน้ำมัน หรือบรรยากาศรักโลกเท่านั้น พวกเขากำลังฝันให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมสร้างเครื่องยนต์ เพื่ออนาคตเบื้องหลังพวกเขากำลังสร้างสรรค์สิ่งที่น่าทึ่งบางอย่าง มีแต่ Honda เท่านั้นที่ทำได้ Honda คือปรมาจารย์ด้านเครื่องยนต์มาโดยตลอด ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์สุดแรงไปจนถึงรถแข่งสุดแรง พวกเขาสร้างเครื่องยนต์ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ในเมื่อโลกกำลังโบกมือลาน้ำมันเบนซินพลังเครื่องยนต์ยังมีความหมายอะไรอีก สำหรับ Honda ไฮโดรเจนคือหัวใจสำคัญ และพวกเขากำลังยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้น แทนที่จะไล่ตามแบตเตอรี่เหมือนคนอื่นๆ Honda กลับตั้งคำถามสำคัญว่า เราจะรักษาเครื่องยนต์ให้ยอดเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร คำตอบของพวกเขาคืออะไร เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน นี่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าทั่วไป พวกมันเร็วราบรื่น และให้ความรู้สึกเหมือนขับรถคลาสสิกยกเว้นว่ามันสะอาดมาก ไม่มีเสียง ไม่มีควัน ไม่มีน้ำมัน มีเพียงไอน้ำ และพลังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทันที Honda ไม่ได้เลิกใช้เครื่องยนต์ พวกเขากำลังพัฒนาระบบเหล่านี้ ให้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เคยพวกเขาร่วมมือกับ General Motors ผสานความอัจฉริยะด้านเครื่องยนต์ของ Honda เข้ากับความรู้ความเชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าของ GM พวกเขากำลังร่วมกันสร้างระบบเซลล์เชื้อเพลิงที่เล็กลงเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น สมกับเป็นสวรรค์แห่งรถยนต์จริงๆ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกเยอะ Honda ก็เป็นหนึ่งในทีมใหญ่ จากญี่ปุ่น มีทั้งโตโยต้าซูบารุมาสด้าและแม้แต่ยามาฮ่าพวกเขากำลังพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในที่สะอาดเป็นพิเศษ ซึ่งใช้เชื้อเพลิงธรรมชาติอย่างเชื้อเพลิงชีวภาพ ไฮโดรเจนและแม้แต่แอมโมเนียนี่ไม่ได้หมายถึงการแทนที่รถยนต์ไฟฟ้า แต่มันคือการมอบทางเลือกที่มากขึ้นให้กับเรา เครื่องยนต์เหล่านี้สามารถจ่ายไฟให้กับสถานที่ที่รถ EV หรือเครื่องชาร์จไม่สามารถใช้งานได้เช่น พื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ที่มีระบบไฟฟ้าไม่เสถียรฮอนด้าไม่ได้แค่ทำตามกระแสแต่พวกเขากำลังเขียนกฎเกณฑ์ใหม่ ให้กับสิ่งที่รถยนต์สามารถเป็นได้ สิ่งสำคัญยังคงเน้นที่สมรรถนะความน่าเชื่อถือ และบรรยากาศแบบฮอนด้าที่เรารักแต่ในตอนนี้ เรามุ่งหวังอนาคตที่สะอาดและสดใสกว่าขณะที่บริษัทอื่นๆ ผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ ฮอนด้ากำลังคิดค้นหัวใจสำคัญของยานยนต์ขึ้นมาใหม่ เครื่องยนต์และพวกเขาก็ได้แบ่งปันวิสัยทัศน์อันกล้าหาญนี้กับผู้เล่นชั้นนำของโลก นี่คือบทต่อไปของ Honda และมันจะเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น Control V พลังไฮโดรเจนของ Honda จะเหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ เอาล่ะนี่คือข่าวลือ Control V พลังไฮโดรเจนรุ่นใหม่ของ Honda กำลังจะมาแย่งชิงความสนใจจากรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ รถยนต์ไฟฟ้าอันดับแรกคือเวลาในการชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้าอาจใช้เวลาชาร์จประมาณ 30 นาทีถึงหลายชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ชาร์จส่วน Control V ล่ะ พร้อมใช้งานภายในเวลาเพียง 3-5 นาที เร็ว พอๆกับการเติมน้ำมันเต็มถังไม่ใช่แค่สะดวกเท่านั้น มันคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงแล้ว ก็มีระยะวิ่งด้วยรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่วิ่งได้ 200-300 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง Control V ไฮโดรเจนวิ่งได้ไกลกว่าเกือบ 400 ไมล์ต่อถังเต็มไม่ว่าจะเดินทางไกล หรือในวันที่เร่งรีบ ระยะทางที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงการหยุดรถน้อยลงและความเครียดน้อยลง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันบ้าง รถยนต์ไฟฟ้าปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ขณะขับขี่ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่ Control V ทำได้สะอาดกว่านั้นอีก เซลล์เชื้อเพลิงของรถจะสูบน้ำออกมาเพียงไอน้ำ ไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ และไม่ต้องกังวลเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากการผลิตหรือทิ้งแบตเตอรี่ Honda ไม่ได้พยายามทำลายรถยนต์ไฟฟ้าแต่ความเร็วระยะทางวิ่ง และความได้เปรียบด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของ Control V ทำให้ Control V เป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองปัจจุบัน รถยนต์ไฟฟ้า EV มีสถานีชาร์จมากขึ้น และคนส่วนใหญ่สามารถเสียบปลั๊กที่บ้านได้แต่สถานีชาร์จไฮโดรเจนกำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่เช่น แคลิฟอร์เนียญี่ปุ่น เยอรมนีและจีน การเติมไฮโดรเจนให้ Control V ทำได้รวดเร็วทันใจภายในไม่กี่นาที และไม่ทำให้ระบบไฟฟ้าเกินพิกัดเหมือนที่เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่นทำ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญรถยนต์ไฟฟ้าต้องใช้แบตเตอรี่ที่ทำจากวัสดุหายากเช่นลิเธียม และโคบอลต์ซึ่งมีราคาแพงและเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนพวกมันข้ามขั้นตอนเหล่านั้นไปได้เลย ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ให้เสื่อมสภาพไม่ต้องยุ่งยากจากการทำเหมือง และไม่มีความเสี่ยงจากไฟไม่มีแต่พลังงานสะอาดที่เรียบง่ายและปลอดภัย รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมแต่กำลังประสบปัญหาต่างๆ น้ำหนักที่มากในการชาร์จระยะทางที่จำกัดค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น และความกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ล้วนสร้างความหงุดหงิดให้กับผู้ขับขี่ นั่นเป็นเหตุผลที่รถยนต์ไฮบริดรถยนต์ปลั๊กอิน และรถยนต์ไฮโดรเจนอย่าง Control V กำลังเป็นที่จับตามอง Honda ไม่ได้ยัดเทคโนโลยีนี้ไว้ในรถต้นแบบแปลกๆหรอกแต่ใส่ไว้ใน Control V รถครอบครัวสุดโปรดที่ผู้คนหลายล้านคนไว้วางใจอยู่แล้ว ให้ความรู้สึกคุ้นเคยแต่ตอนนี้มันสะอาดขึ้นเร็วขึ้นและเย็นขึ้นกว่าเดิม ไฮโดรเจนจะเข้ามาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอกแม้แต่การแย่งส่วนแบ่งตลาดก็สามารถเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับการขับขี่แบบประหยัดพลังงาน และผลักดันให้ผู้ผลิตรถยนต์ก้าวไปอีกขั้นฮอนด้ากำลังก้าวเข้าสู่พลังงานไฮโดรเจน และนี่คือตัวเปลี่ยนเกม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์สุดเท่แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกประเทศต่างๆ และบริษัทต่างๆกำลังแข่งขันกันค้นหาวิธีที่สะอาดและชาญฉลาดที่สุด ในการขับเคลื่อนอนาคตของเรารถยนต์ไฟฟ้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริศนาเท่านั้น โลกพลังงานสะอาดกำลังคึกคักไปด้วยการแข่งขันและไอเดียเจ๋งๆ ชอบข้อมูลเชิงลึกนี้ไหม กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ และกดปุ่มติดตาม เพื่อรับชมข้อมูลเชิงลึกแบบนี้เพิ่มเติมอ้อแล้ว ก็อย่าพลาดวิดีโอต่อไปนะ คลิกเลยเชื่อฉันเถอะคุ้มค่าแน่นอน